ผมเคยไปนอนบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนผมมีแฟนสวยมากแล้วแฟนอ่ะมันทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้แล้วผู้ชายมันเหมือนแบบช่างแม่งแล้วขี้เกียจทะเลาะผมไม่ชอบนอนบนเตียงเดียวกับเพื่อนผมก็เลยนอนพื้นสักพักไปเว้ยผมกลัวผีไงมันก็มืดมากแล้วกูได้ยินเสียง กูเหี้ยอะไรวะก็เลยโผล่หน้าขึ้นมาดูเตียงมาอยู่นี่ไงมันเป็นใครก็ไม่รู้มาเป็นผู้หญิงอ่ะถือมีดอย่างเงี้ย แล้วก็ร้องไห้แบบ แล้วกูเหี้ยอะไรวะสักพักไปผู้หญิงเข้ามานั่งแล้วก็ลูบหัวเพื่อนกูไอ้เนี่ยลูบหัวลูบหัวเสร็จปั๊บแล้วก็แบบฉันรักเธอมากเลยแบบพูดแบบพร่ำเพรื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วก็สักพักผมก็คือแง้มขึ้นมาดูแล้วเห็นเอามีดอย่างเงี้ยผมคิดในใจเหี้ยแบบหัวใจเต้นแบบตุ๊บตุ๊บเลยมึงมันจะฆ่าเหรอมันเปล่ามันแทงแบบข้างๆตรงหมอนอ่ะ ผมทำไงรู้ป่ะ เข้าไปใต้เตียงแล้วก็ค่อยเก็บพวกผ้าเลยกูเข้ามา แล้วก็เครียดกลัวมากสักพักไปผู้หญิงไปแล้วอ่ะกูยังไม่กล้าออกเลยเว้ยแต่พอได้ยินเสียงรถตอนนั้นผมก็เลยแบบขึ้นมาแล้วก็ไปปลุกเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมยังไม่รู้อะไร อยู่เลยเมื่อกี้มึงรู้ว่าเมื่อกี้มีผู้หญิงคนนึงมาเอามีดแทงแล้วนะแบบบ้าเปล่าอะไรเงี้ย แค่น่ากลัวมากอ่ะ